ทุกครั้งที่ทำงานนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยหิว อยากจะหาอะไรรองท้อง สิ่งที่ไม่พลาดเลยก็คือกาแฟ Dee Coffee ซึ่งเป็นเคล็ดลับของป๊อปเลย จะทำให้กระฉับกระเฉงขึ้น แล้วก็สดใสขึ้น ป๊อปเตรียมน้ำร้อนเอาไว้แบบนี้เป็นประจำนะคะ ให้แม่บ้านเตรียมไว้ แล้วก็กาแฟ Dee Coffee เนี่ยละลายง่ายมากเลย วันนี้จะขออนุญาตเป็น Dee Coffee ที่เป็นแบบร้อนนะคะ เราก็จะเทกาแฟ Dee Coffee ลงไปในแก้วแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ จะเห็นเลยว่ากาแฟ Dee Coffee เนี่ยจะมีปริมาณเยอะมากๆเลย คุ้มค่าจริงๆนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำร้อนลงไป Dee Coffee จะละลายเร็วมากนะคะ ในน้ำร้อนหรือน้ำที่อาจจะไม่ร้อนจัดก็ละลายเร็ว และที่สำคัญนะคะ ในความกลมกล่อมของกาแฟ Dee Coffee เนี่ยยังจะได้อรรถรสในด้านของกลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอม น่าดื่ม และก็ที่สำคัญนะคะ เวลาดื่ม Dee Coffee แล้วเนี่ย จะได้ความหอม ความกลมกล่อม ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ความหวานได้จาก sucralose ความมัน ความหอม ยังจะได้จาก Rice Bran Oil อยากให้คุณได้มีโอกาสดื่มกาแฟมีคุณภาพแบบนี้กับ Dee Coffee นะคะ เชื่อป๊อปค่ะ